เสร็จแล้วนะคะบราวนี่ถั่วแดง สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพาเพื่อนๆทำบราวนี่ถั่วแดงค่ะ มาดูส่วนประกอบสำหรับบราวนี่ถั่วแดงกันเลยค่ะ ถั่วแดงต้มค่ะ ตัวนี้ทิ้งให้เย็นแล้วนะคะ น้ำตาลทรายแดง ไข่ไก่ ผงโกโก้ น้ำมันรำข้าว ผงฟูค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมสามารถดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีทำบราวนี่ถั่วแดงนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เพียงแต่ว่าเพื่อนๆต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เพียงแค่ผสมทุกอย่างลงไป แล้วก็ปั่นนะคะ มาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นนะคะ ที่เพิ่งสั่งซื้อมาเลยจาก Shopee นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาลองดูว่าเครื่องตัวนี้จะสามารถช่วยทำให้เราทำบราวนี่ออกมาได้เนื้อเนียนหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะใส่ถั่วแดงนะคะ ลงไปให้หมดเลย แล้วก็ใส่ไข่ไก่นะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ และก็กลิ่นนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ที่เป็นของเหลว กลิ่นวานิลาค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะมาประกอบเครื่องปั่นกันนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย แบบว่าเพิ่งซื้อมาเลยนะคะ เพิ่งได้รับมาเลย เริ่มเลย เพื่อนๆก็ค่อยๆกดปั่นสลับกับหยุดเป็นพักๆนะคะ มอเตอร์เขาจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปเนาะพอเรารู้สึกว่าเขาเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เนื้อเริ่มเนียนแล้ว เราก็จะมาเปิดดูกันหน่อยนะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราปั่นถั่วไข่ไก่แล้วก็น้ำมันรำข้าวเข้าด้วยกันค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ผงฟูกับเกลือนะคะ อันนี้เกลือนิดนึงนะคะ ผงโกโก้ น้ำตาลทรายแดง ใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่ทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝา เราก็จะไม่คนใดๆทั้งนั้น ปิดฝาเลย แล้วเราก็จะใช้เครื่อง หลังจากที่เราคิดว่าเราปั่นเขาละเอียดแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเปิดดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนื้อก็จะดูเหมือนจะเนียน จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเราต้องดู ต้องลองป้ายดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเขาเลยตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโกหกเราไหม นี่ โอ๊ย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 ติด ด้วยความที่เขามีถึงสี่ใบพัดนะคะ ก็จะบอกว่าเขาปั่นได้แบบเนียนมาก พูดได้เลยว่าแบบเนียนมากละเอียดมากเนาะ แล้วก็ทุ่นแรงเรามากนะคะ ก็เชียร์เลยถ้าใครที่สนใจอยากทำแบบสูตรปั่นถั่วปั่นทำบราวนี่ถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คิดว่าตัวนี้เหมาะนะ ที่จะซื้อมาใช้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเอง โฆษณาสุดฤทธิ์ โฆษณาสุดฤทธิ์ ไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้อะไรจากเขาเลย เพียงแต่ว่ามันดีนะคะ ก็เลยบอกต่อเนาะ ค่ะ ก็จะได้เนื้อของบราวนี่ถั่วแดงนะคะ เนียนขนาดนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆ นิดเดียวเพียงเท่านี้เอง ต่อไปเราก็จะนำไปเทใส่ถาดฟอยล์กันค่ะ หลังจากที่เราตักบราวนี่ใส่ถ้วยฟอยล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะ เราจะแต่งหน้าเขาด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ แล้วก็จะโรยช็อกโกแลตชิพลงไปเลย แล้วก็อัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์สไลด์ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปเข้าตู้อบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ไปกันเลยเสร็จแล้วนะคะ บราวนี่ถั่วแดง เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อสัมผัสข้างในกันนะคะหั่นออกมาแล้วนะคะ ตัวเนื้อเขาก็จะมีความแน่นนะคะ นี่นะคะ เนื้อสัมผัสเขาจะมีลักษณะนุ่มร่วนนะคะ จะมีความหนึบน้อยกว่าบราวนี่ที่ทำจากแป้งสาลี แต่ว่าก็จะให้ความรู้สึกที่แบบเบาๆ คลีนๆเนี้ยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ไปลองทำกันดูได้ค่ะ เพียงแค่นำส่วนผสมทุกอย่างมาปั่นรวมกันนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบ เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นบราวนี่ถั่วแดงแบบคลีนๆแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ